ว่าพระเจ้าแบ่งราตรีเป็น3ยาม ตีซะว่าพระอาทิตย์ตก6โมงเย็นขึ้น6โมงเช้า12ชั่วโมงนี้ แบ่งเป็น3ยาม3หาร12 3 4 12ยามละ4ชั่วโมง4ทุ่มนอนตี 2ตื่น นะ เดินสลับนั่งตั้งแต่หลังฉันไปจน4ทุ่ม นอน4ชั่วโมงตี 2ตื่นเดินสลับนั่งมาจนทั้งเช้า ออกบิณฑบาตนะตีให้สัก2ชั่วโมง นะ เพื่อบวกลบคนเดิน5กิโล10กิโลบางที่ กินอาหารฉันอาหารสัก1ชั่วโมง ทำกิจข้อวัดหลังฉันอีกสักชั่วโมงหนึ่งเพราะพระหลังฉันแล้วต้องแปรงฟัน ทำความสะอาดฟันไม่สีฟันหลังฉันปรับอาบัตินะต้องทำความสะอาดฟันให้เรียบร้อย4ชั่วโมงตั้งแต่บิณฑบาตจนขบฉันเสร็จทำกิจข้อวัดเข้าห้องน้ำห้องท่า นะศึกษา หลังจากนั้นเดินสลับนั่ง แสดงว่า10โมงเช้า เริ่มเดินสลับนั่งไปจนถึง4ทุ่ม12ชั่วโมง จากนั้นตี 2มาถึง6โมงเช้าอีก4ชั่วโมง16ชั่วโมง นะ ถ้าตามสูตรพระพุทธเจ้าโยมบอกว่าคำพุทธเจ้าเป็นทฤษฎีเอาไหมล่ะเดิน16ชั่วโมงอย่างพระพุทธเจ้าเอาไหมล่ะ มีพระปฏิบัติองค์ไหนทำได้มั่งเดิน16ชั่วโมง อาตมา ช่วยให้ท่าน ประกาศหน่อยนะ ไม่หมูเลยโยมไม่หมูเดิน16ชั่วโมงเนี่ยเดินนั่งเนี่ยนะ เพราะนั้น วัดที่มีงานก่อการสร้างอะไรโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยโยมนะจิตก็ส่งออกฟุ้งซ่าน เราเคยเห็นมาแล้ว วัดที่มีงานการก่อการสร้างนะโยมก็ไม่เข้าใจคิดว่าโอ้ท่านไม่ถือตัวเนอะท่านปีนไปบนหลังคาก่อสร้างมุงหลังคาโบสถ์ทาสีต่อท่อ เก่งงานทางโลกหมดเลยกลายเป็นพระในเทปูนเก่งรู้สูตรผสมปูนนะรู้อะไรต่ออะไรเก่งหมดงานทางโลกเนี่ยบวชไม่ได้เดินจงกรมนั่งสมาธิเก่งนะกลายเป็นอย่างนั้น พระตายเพราะการก่อสร้างกี่องค์แล้วที่อาตมาได้ยินมาเนี่ย10 กว่าองค์แล้ว ลื่นสไลด์ลงมาตอตำก้นตัด ลำไส้นะลงมาเสียชีวิตนะเต็มไปหมดเลยนะ เพราะไปทำเรื่องนอกแนวที่พระศาสดาห้าม นะ บอกนี่คือเหตุเสื่อมภิกษุ แล้วญาติโยมไม่เข้าใจก็ไปชื่นชมเลยโอ้พระท่านเสียสละเนาะทำงานก่อสร้างอะไรต่ออะไรกันนะโยม กลายเป็นมันไม่ใช่นะ